สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นั่นเองก็สำหรับคลิปนี้นะก็มาอัปเดตกิจกรรมกันเนาะก็มีตู้กาชาเข้าใหม่แล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากอะไรตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้หรือชมคลิปอื่นกันนี้ผ่าน playlist Mega Monster ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ก็มีสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกด้วยแล้วก็การกด Super Thanks ขอบคุณใต้องค์การก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันนะครับผมเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมได้เลยนะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่เข้ามาในกิจกรรมนี้ก็คือในส่วนของ ตู้กาชาการันตีเทพนะครับนี่ครับก็จะเป็นคิวของ พาวเกียกับดาร์กไลน์นั่นเองนะครับก็อยู่กับเรา3วันนะครับผม ก็สำหรับใครที่นะครับ เล่นดาร์กไลน์นะครับหรือพาวเกียอยู่นะครับและอยากจะได้ดาวเพิ่มหรือไปอัพดาวก็สามารถมาสุ่มกาชานี้ได้นะครับการันตีนะครับอยู่ที่ประมาณรอบที่8นะครับประมาณ 19,000 เพชรนะครับผมก็สามารถที่จะมาสุ่มได้อย่างผมมี 16,000 ผมก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่ามันมีกิจกรรมรับเพชรอีกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะตรงนี้นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับก็มาสุ่มหาก็ได้นะครับผมทั้ง2ตัวตัวหนึ่งเป็นสาย damage ตัวหนึ่งเป็นสายควบคุมนะ โอเคกิจกรรมถัดไปครับก็จะเป็น7 day login นะครับก็มา login ได้นะ อันนี้เหลือประมาณ 3-4 วันนะฮะอันนี้เป็นกิจกรรมคงค้างนะครับผมก็รับเพชรกันไป ต่อมา Gym Pass ยังอยู่กับเรานะครับ Gym Pass เนาะ แล้วก็ถัดไปครับจะเป็น Time Limit Event นะครับตรงนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของเพชรแจกด้วยนะฮะรับไปก่อน30นะฮะ เล็กๆน้อยๆนะอันนี้500ครับแล้วก็มีแพ็กเซราบีนะครับก็เป็นระดับ S บวกเซราบีนะ35 บาทเองนะครับผมก็ได้เพชรฟรี500ด้วยนะฮะ นะครับผมทั้งหมดเท่าไหร่530แล้วเนาะ ตรงนี้นะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับเป็นเซตซามูไรนะเป็นอุปกรณ์สีทองอันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะวิธีการใช้งานเหมาะสำหรับตัวไหนไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปใน playlist ของ Mega Monster นะครับ แจกเพชรอีก500นะครับรับไปเลยเป็น 1,030 แล้วนะ แล้วก็จะมีแพ็ก Darkrai นะครับ Darkrai เนี่ยมีทั้งในตู้เลยนะฮะแล้วก็แพ็กตรงนี้35 บาทนะสำหรับใครที่เล่น Darkrai แล้วอยากตีบวกเยอะๆบวก12ก็มาหาตรงนี้ได้นะครับเบ็ดเสร็จตรงนี้จะมีเทพ S บวกอยู่2ตัวเนาะ ประมาณนี้นะครับเป็นสาย sup สายควบคุมนะ แจกเพชรอยู่ที่ 1,030 นะฮะผม ถัดไปนะครับกิจกรรม Lucky Push นะครับผมก็เป็นกิจกรรมหมุนทองนะเรามาหมุนทองกันนะครับ5ครั้งเนาะ ถัดไปครั้งแรกได้ 1,700,000 เลยเหรอ <laughs> อันที่2ครับไป 2 ล้าน 9โอ้โหโอเคครั้งถัดไปครับครั้งที่3 7 ล้าน 6โอ้โหได้ดีกว่าตอนสุ่มเพชรอีกนะครั้งที่4ครับ16 ล้านสูงสุดได้12 ล้านถือว่าเยอะนะ ถัดไปครับลง15ได้25นะครับผม ได้18นะ ตอนนี้ทอง มีอยู่460 ล้านนะ ถัดไปนะครับนอกจาก Lucky Push แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนของ Fortune Cat Fortune Cat เนี่ยเขาจะมากับตู้สุ่มกาชาการันตีเทพทุกสัปดาห์เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาหมุนหาเพชรกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำหรับคนที่ดองเพชรไว้เนี่ยนะผมได้แป๊บเดียวได้ 18,000 แล้วเห็นปะ ได้เพชรมา 18,000 แล้วก็สามารถสุ่มกาชาการันตีเทพไปแล้วนะครับผมเรามาสุ่มกันนะครับ ได้186นะครั้งที่2ครับสูงสุดคือ688ได้470นะฮะครั้งที่3ครับ1,888ได้ 1,100 ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ต่อมาครับ4,888นะครับ ได้น้อยอ่ะรอบนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับสูงสุดคือ 9,000 นะฮะ888จบรอบนี้ผมน่าจะได้ประมาณ 20,000 โอ้โหได้เยอะอยู่นะฮะมีเพชรอยู่ 20,000 นะครับ840นะครับผมก็สามารถสุ่มกาชาได้เลย นอกจากนี้ครับก็กิจกรรมคงค้างของเราก็จะมีส่วน Summer Carnival นะก็จะเป็น Day 5 แล้วสำหรับใครที่เล่นค้างไว้นะครับก็มารับของได้นะครับผมประมาณนี้เราสามารถกดรับได้เลยนะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมสะสมใช้เพชรใช้ทองนะ เนี่ยเรามารับได้เลยนะครับเนี่ยของไหนได้เพชรเพียบเลยเห็นปะ แจกอย่างเยอะนะครับผม เบ็ดเสร็จนี่ได้เพชรจากกิจกรรมวันนี้ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะ ในนี้ก็หลายอยู่นะ นี่ก็รับไปอีกนะครับผม มาทำกันได้นะครับกิจกรรมเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับเหลืออีก3วันนะ ก็เงื่อนไขต่างๆมันเป็นกิจกรรมที่เราเล่นในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเล่นในแต่ละหมวดของแต่ละวันเนี่ยครบถ้วนเนี่ยเราก็มารับของรางวัลตรงนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับผม พาร์ทก็รับพาร์ทได้เลยนะครับไม่มีอะไรตรงนี้ ต่อมานะครับเป็น Lucky Spin ครับวงล้อนะวงล้อก็เป็นวงล้อเซราล่านะเหลือแค่วัน2วันนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ไอเทมในวงล้อนะก็รางวัลใหญ่เนี่ยจะเป็นชิปเซราล่านะซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับอยากได้มากๆเพราะว่าบางคนเนี่ยพลาด ในกิจกรรมรอบก่อนก็คือจัดอันดับเนาะก็อาจจะไม่ติดอันดับก็เลยไม่ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถหาได้เหมือนกันมันแต่มันต้องเติมเงินนะตรงนี้นะครับผม โอเคต่อไปเป็น value pack นะครับก็แจกเพชรอีก100นะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีก100นะครับ เสร็จแล้วแจกเพชรอยู่ประมาณ 1,200 นะครับผม แล้วก็ตรงเมลนะครับก็มีแจกเป็นวิลลี่โค้ดนะครับอีก500นะครับ เป็น 1,700 นะฮะแจกเพชรราวๆประมาณ 2,000 ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับอ๋อใช่มีวงล้อ2อันนะมีวงล้อเพชรนะครับกับวงล้อเซราล่านะมี2วงล้อเนาะ โอเคนะครับผมก็มาลองทำกันดูได้ครับเทพการันตีสุ่มกาชาก็จะเป็นพาวเกียร์กับดาร์กไลท์นั่นเองนะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ